ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ก็คอนเทนต์อีกแล้วนะฮะ นี่ผมเอาอีโวฮารยองนะฮะมาเดี่ยวกับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ตำนานอาร์เทมิสนะฮะสายวิก ที่ ถือได้ว่า
10
โคตรปวดนะฮะอาร์เทมิสนะฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
จะสู้อาร์เทมิสได้หรือไม่นะฮะคือถ้าผมไม่พกไอ้ Copy Guardian มานี่มีโอกาส สูงนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆถ้าคุณจะเล่นฮารายอง ถ้าเจอสายล้มด้วยกันไม่เท่าไหร่ครับคือมันโอเคอยู่แต่ถ้าคุณ
9
ใส่เซตแล้วไม่มี กันวิกอ่ะ มีโอกาสแพ้
7
พวก ไอ้สายวิกสูงมากเลยนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันมีโอกาสอยู่นะครับเพราะว่าบางทีมันมีพวกที่ชอบ
Double 4
ป้ายสีอย่างเงี้ย เราไปเจอพวกป้ายสีโดนป้ายสีเนี่ยก็มีโอกาส
ฟังก์ชันพิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แพ้เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะมาดูกันครับสำหรับตานี้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ว่าจะยังไงนะฮะ เรียกมาเลยฮะอย่างนี้คือเขาสร้าง3หลังนะครับพอสร้าง3หลังปุ๊บเนี่ยเขาจะโดน
เจ๋งอะ
skill ของ
ตาฉันแล้ว
ฮารยองนะครับก็คือ skill ขังคุกนะครับ1ครั้งนะครับ
10
สำหรับ turn แรกนะครับเพื่อนๆที่มีเป็น skill ประจำตัวของตัวฮารายองเลยนะฮะ
กรุณาเลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคฮะลองเรียกมาฮะ ผม จะสไลด์
5
หมวกป้องกันเขาก่อนนะครับเพื่อนๆ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 8
double 8ไปฮะ
เย
ตอนนี้เขาโดน้ขังตัวแล้วนะฮะแล้วก็ รู้สึกว่าหมวก
2
ไอ้เต๋าแตกนะฮะ ประมาณไม่ได้นะครับอาร์เทมิสคือ
Double
มันเป็น
2ตาฉันแล้ว
เนี่ยเห็นนะเขายิงไอ้นี่ใส่เมืองผมไงเขากะจะยิงแบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทาสีเลยไง ถ้าเราไม่พกกันป้ายสีมาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะแพ้ พวกสายวิกได้เลยเพื่อนๆนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อที่ แนะนำเพื่อนๆไว้นะฮะว่าควร จะพก โดน Copy Guardian ไป ด้วยนะครับถ้าใครมีนะฮะ
ยอด
คือมันป้องกันฝ่ายตรงข้าม ทาสีนะฮะ
Double 10
คือไอ้วิก
ตาฉันแล้ว
วิ่งไม่ได้แน่นอนเพื่อนๆเพราะว่ามันมี skill เริ่มต้นของ ฮารายองว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามสร้างเกิน3หลังเช่นพวกเอโรนี่อะไรพวกเนี้ยมันจะชอบ
Double 12
สร้างเกิน3หลังเนี่ยมันจะโดนนะฮะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
landmark เกิน3 หลังนะฮะ แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะชนะได้ไหมมีครับ
9
กรณีที่เราทอยพลาดอะไรพวกเนี้ย ฝั่งตรงข้ามทอยติดดีเงี้ยมีโอกาสที่เราจะแพ้เหมือนกันโดนวิกเหมือนกันนะฮะมีโอกาสได้เหมือนกัน หมายถึงว่าฝั่งตรงข้ามเขาสร้างเมืองคู่แล้วนะ
เจ๋งอ่ะ
คือมันผ่าน turn แรกไปแล้วอะ แล้วก็สร้างคู่คู่ไว้อะอันนั้นเรามีโอกาสที่จะโดนวิกเหมือนกันนะฮะ
2
อยู่ที่เราทอยด้วยนะ บางทีเกมไม่อวยทอย ไม่ได้เรื่องเงี้ย มันก็มีโอกาสนะครับเพื่อนโอเคฮะ
เจ๋งตาฉันแล้ว
ตอนนี้ อ่ะ เคลื่อนย้าย skill buff นะฮะออกนะฮะ
ที่ของ ฉันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เคลื่อนย้าย เดี๋ยวผมเรียกมานี่เลยนะฮะ เรียกมานี่เลย เรียกมานี่เลย โอเคฮะ
ยอด
เรียบร้อย เรียบร้อย ล้มละลายเลยครับเพื่อนๆ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เรียบร้อยโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องออนปอย channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ